ก็สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่างอีกแล้วนะฮะ สวัสดีครับ ผมเจียงนะฮะ <laughs> นี่พามาตรวจซ่อม พัดลมฮาตาริ นะจ๊ะ นะฮะ เรามา อาการก็คือ หมุนช้านะฮะ หมุนช้านิดหน่อยนะ มันไม่สะใจ มันไม่เย็นสะใจอ่ะ คือมันจะเกี้ย อ่ะ นะครับ ดูครับ พัดลมก็ อักรุ โบร นะโบรยังพระเจ้าเฮียนู่น นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก่อนอื่นก็ไปตรวจไปเช็ดทำความสะอาดก่อนนะฮะ ค่อยมาตรวจเช็คซ่อมนะครับ เอาค่อย เดี๋ยวผมก็ไปถอด ใบพัดถอดกรอบอะไรออกก่อนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา ตัดไปตอน ตรวจเช็คซ่อมในภายในมอเตอร์ก่อน นะฮะ เลยนะฮะ ลืมเปิด test นะฮะ เอาเราลองเปิด test ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะจ๊ะ เบอร์หนึ่งนะครับ ช้ามาก ช้านิดหน่อยช้า ช้ากว่าตรงนู้นนิดหน่อย ตรงนู้นก็เบอร์หนึ่งเหมือนกันนะฮะ ไม่เย็นสะใจเลย รวมนานแล้วครับ ยังไม่เปลี่ยน ยังไม่เปลี่ยนเจ้าคาปาสีดำเลย นะคาปาสีดำน่าจะ ลดค่าลงแล้ว ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวค่อยไป นี่นะฮะ ทำความสะอาดเรียบร้อย นะจ๊ะ เดี๋ยว แสงเข้าแรง นี่นะฮะ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ พัดลมฮาตาริ นะฮะ พัดลมฮาตาริมันจะมีฟิวส์ป้องกัน นี่นะฟิวส์ ไม่โฟกัสอ่ะ เนี่ย นี่คือฟิวส์นะ ป้องกันคอยนะ ป้องกันคอย อุณหภูมิร้อนเกินไป อุณหภูมิร้อนเกินไปมันจะ ฟิวส์มันจะตัดเลยนะฮะ จะขาดเลยนะครับ นะฮะ พัดลมนี่ดีนะครับ ใช้มาเป็นหลายปีแล้ว ใช้มาหลายปีแล้วนะฮะ เพิ่งแต่มา ตรวจเช็คซ่อมวันนี้ นะครับ ซื้อมาใช้เลยนะฮะ ทนทน นะครับ ทนทาน ส่วนมากผมเปิดแค่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะฮะ เบอร์สามไม่ค่อยได้เปิดนะ กลัวมอเตอร์ไหม้นะครับ อ่าเรามาตรวจเช็ค อาการก็คือหมุนช้านะฮะ นี่ก็แกนก็หมุนแบบอิสระไม่ฝืดนะฮะ นะครับ ตรวจเช็ค ก่อนอื่นเลยมาตรวจเช็คเจ้าสีดำๆสีเหลี่ยมๆดำๆนี้นะ capacitor นะครับ เรามาแกะกันเลย วัดค่าก่อนนะฮะ วัดค่าก่อนเลย โอ้ แม่เหล็กตก นะครับ หนึ่งจุดแปด ไมโคร กับ หนึ่งจุดแปด ไมโครนะจ๊ะ สี่ร้อยโวลต์ บวกลบยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ โอ้ บวกลบ สิบ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ นี่นะ มือคอมือไหนเนี่ย ตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดแปด ไมโครนะจ๊ะ ตัวนี้คือตัวใหม่นะครับ หนึ่งจุดห้า บวกลบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ น่าจะใช้ได้นะฮะ ใช้ได้หนู คิดว่าแต่ พัดลมฮาตาริใช้แค่ หนึ่งจุดห้า แต่นี้ใช้ หนึ่งจุดแปด เลย นะครับเรามา ตัดสายวัดกันเลยฮะ เดี๋ยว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 มัน มาดูช่วงวัดเลยนะฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป นะครับ อ่า นี่นะฮะเรามา วัดกันเลยนะครับ นี่เครื่องวัดผมนะเราคลิปสายแล้ว นี่นะฮะ อ่าเปิดสวิตช์ กดปุ่มเทส โอ้ หกร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง นาโนฟารัด โอ้ ลดไปเยอะยัง ลดไปเยอะนะฮะ หกเจ็ดแปดจุดหนึ่ง นาโนฟารัด ก็คือประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบแปด ไมโครนะฮะ ศูนย์ จุดหกเจ็ดแปด ไมโครนะครับ ถ้าแปลงเป็นไมโครนะฮะ แปลงเป็นไมโคร นะฮะ ศูนย์จุดหกเจ็ดแปด นะฮะ ไมโคร อันนี้เป็น หกร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสาม นาโนฟารัดนะครับ อ่าเรามา วัดตัวใหม่กันดูฮะ อันนี้ค่าลดไปตั้งเยอะเลย นะครับ เราวัดตัวใหม่เลย นี่นะฮะ ตัวใหม่ นี่นะครับ คีบสาย แต่เงอ ไม่ได้ถอน นะฮะ มีข้างเดียว นี่นะฮะ คีบสายแล้วนะครับ อ่ะเรามาเทสตัวใหม่กันดูเลยฮะ อันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นาโนฟารัดนะคะ ถ้าถ้า ถ้าเปลี่ยนหน่วยเป็นไมโครก็ หนึ่งจุดสี่ ไมโครฟารัดนะฮะ แต่ในตัวถังเขียนว่า หนึ่งจุดห้า ถือว่าค่า บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะ ถือว่า โอเคนะฮะ ถือว่าใกล้เคียง ถือว่า ยังเต็มอยู่นะครับ จ้ะ เรามาใส่เลย
ใส่อันนี้ให้ด้วยครับ
มาเตะได้
สีส้มสีฟ้านะ
นี่นะฮะ เราก็เปลี่ยนใส่เรียบร้อยแล้วครับ เราค่อยมาดูตอนประกอบชุดใบพัดชุดกรอบ ให้เสร็จเลยนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาเทสกันเลยนะฮะ อ่า นะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย สะอาด ดูดีกว่า ตอนแรกนะฮะ อ่า เราตอนนี้เสียบปลั๊กเรียบร้อย เสียบปลั๊กแล้วนะฮะ เรามาเทสกันเลย เทสเบอร์หนึ่งนะฮะ ครับ แรงครับ อือหือ รู้สึกว่าจะแรงกว่าตัวนั้นนะ อันนี้แรงกว่านะฮะ แค่เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สอง โอ้โห แรงนะ ส่วนมากผมจะเปิดใช้แค่เบอร์หนึ่งแค่เบอร์สองนะครับ เบอร์สามไม่ค่อยจะเปิดใช้เท่าไหร่ กลัวมอเตอร์เสียหายของกลัวมอเตอร์เสียหายได้นะฮะกลัวมอเตอร์เสียหายกลัวมอเตอร์ไหม้ เช นะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะฮะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ฝากกด subscribe กด อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อไม่ได้พลาดการเพื่อไม่ได้พลาดการดูวิดีโอของกระผม เออ นะฮะประมาณนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย